สวัสดีครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เสียงจะแปลกๆนะเนื่องจากไมค์พังนะเพื่อนเดี๋ยวผมต้องขอเวลาสั่งไมค์ตัวใหม่ก่อนนะครับ เพราะว่ามือถือเครื่องนี้มันไม่ตัดเสียงนะมัน เสียงมันไม่ดีนะครับ อย่างที่เพื่อนๆได้ยินนะ ก็วันนี้จะมาแบ่งกล่องสุ่มนะครับ เป็นวันเสาร์นะผมจะแบ่งกล่องสุ่มปลากัดป่าอีสานศรีนาคและก็มหาชัยนะครับ ห้าตัวนะห้าตัว อ่าสองศูนย์ศูนย์รวมส่งนะครับ ก็คือผมจะสุ่มให้นะครับ จะมีตัวเมียด้วยตัวผู้ด้วยนะครับห้าตัวนะครับสองศูนย์ศูนย์รวมส่งนะครับ ก็ จะ เป็นปลากัดอีสานศรีนาคเนี่ยจะมีตัวเมียไปด้วยนะครับ ก็ มหาชัยเนี่ยเมียมันหมดแล้วนะ แต่ถ้ามีก็จะสุ่มไปให้ด้วยนะเพื่อน ก็ใครที่อยากสั่งนะก็ ติดต่อนะครับ ลิงก์ ในคอมเมนต์นะผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับอ่าแล้วหรือเพื่อนๆจะ อ่า ไลน์เนี่ยมันผมไม่ค่อยตอบนะ มันไม่ค่อยแจ้งเตือนผมขอไปด้วยนะหลายคนแล้วยังแบบ ผมมาเจอเนี่ยมันบางครั้งมัน ผ่านที่ผมส่งปลาไปแล้วนะก็พยายามทักเฟซนั้นเพื่อนผมจะให้ลิงก์นะครับ ก็มาแป๊บเดียวนะไม่พังนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ